แม่ กว่าจะนุ่งกางเกงได้เอาละ
นอน
ใช้ได้
นุ่งเกงแล้วก็นอน
อ๋อฮะ
นอน
อ้าวไปนอนบ้าน
เช้าค่อยไป
นอนนี่ไม่ได้อะ
นี่เช้าค่อยไปยายนอนก่อน
ลูกน้องกัน
อืม ไปตอนนี้ไม่ได้แล้วมันมืด
อืม แม่ดีจริงเลยไอ้เจ้า เนี่ยโอ้โห ลูกน้องเต้นกันให้ยุ่งแย่งหมด
อืม นอนนะ
เออเอาเนี่ยเออ
ไม่ไหวแล้ว ตีหนึ่งตีสองแล้วอ่ะสองคืนแล้วอ่ะ กินน้ำอีกหน่อยไหม หืม
เฮ้ย
จิบน้ำอีกหน่อยไหม จิบน้ำอีกหน่อยไหม
เอา จะจิบน้ำติ
อืม
อืมอืม
แค่นี้เหรอ นอนนะ
พอชุ่มคอ
นอนนะรู้เปล่า
อืม
รถอะไรมีอะ
อ้าวก็รถอะไรมีแล้ว
มันมืดค่ำ มันมืดค่ำจะไปหารถตรงไหนแล้ว
ไปเลย ไปเลย ไป
นอนนอนนอนไม่เอาไม่ไป นอนพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปบอกให้เชื่อด้วยเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอา เอา
รู้เรื่องไหม
ได้นอนอีกอะ
นอนบอกให้นอน
งั้นเราเอาไม้มา
อ้าวนอนนี่หมอนหมอนหมอน
เดี๋ยวเกา
เดี๋ยวเช้าแล้วเดี๋ยวค่อยออกไป ตอนนี้นอน
เดี๋ยวเกาตรงนี้อีก นู่นเป็นหวีเล่น โอ้โห
เดี๋ยวเข้าฉันก็จะไปนอนมั่งแล้วไม่ค่อยสบายนะยาย ยาย
ฮะ
ฉันไม่สบายฉันจะไปนอนมั่งนะยายนอนก่อน
เออ
ตอนนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวเช้าจะไปส่ง
เออ
รู้ไหมแล้ว
เออ
<coughs> รู้ก็นอน เดี๋ยวข้างเช้าจะไปส่ง
เออขูดให้หน่อยให้สนัดหน่อยที่หลังอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเกาให้อ่ะ
ไม่ค่อยสนัด
ไปแล้วนะ
ปิดเลย
เออหลับสักตื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกัน
ปิดเลย
ปิดเลยนะอย่าลุกแล้วนะห้ามลุกนะรู้เปล่าหลับอืม
ปิดเลย